<laughs> ขอบคุณนะครับ ป๋าครับ มีทั้งป๋ามีทั้งลุงเลยเห็นไหมป๋าครับ ตอนที่ต่อยกับก้องธรณีเนี่ย มีการประท้วงกันเป็นยังไงบ้างครับ ขอให้เล่าเหตุการณ์ให้ฟังหนะครับโอ้ได้เลยครับ จริงๆแล้วการชกเนี่ยมันก็ดำเนินไปดำเนินการไปตาม ตามวิถีทางของมันแหละคือยกหนึ่งถึงยกห้าเนี่ยยกหนึ่ง ก็ต่อยไปตามเรื่อยๆผมก็ดูชั้นเชิงไปยกสองก็ไล่ต่อยยกสามก็ไล่ต่อยยกสี่ก็ไล่ต่อยยกห้าก็เพียงแต่ไปพลาดพลาดอาจจะโดนหมัดหรือไม่เต็มอ่ะผมว่าผมยังงงว่าขาผมเนี่ยไปขัดกันไม่ได้โดนหมัด จริงจังอะไรแรงหรอก แล้วก็ล้มลงไปกรรมการโหนับยกห้าเลยพอนับเสร็จ หลังจากนั้นนะ ผมรู้เลยว่าโอ้โห บรรยากาศข้างในเนี่ยเป็นรองเขาเอาก้องธรณีต่อ แย่งกันต่อหมดเลยผมก็ไล่ต่อยไปตามเขาเรียกวิถีทางของผมแหละ ผมไม่สนใจว่าใครจะยังไงราคาเป็นยังไงผมก็ต่อยไปตามนั่นแหละตามตามสเต็ปของผมนะครับก้องธรณีก็หนีวนหนีอย่างเดียวหนีไปหนีกันมาผมก็ไล่ต่อยผิดต่อยถูกต่อยผิดถูกไม่ไม่สนนะผมต่อยเพื่อแต่ละยกมันเป็นคะแนนหมดไงผมคิดอย่างเดียวคือแต่ละยกมันเป็นคะแนนหมดอ่าผมอาจจะโดนนับไปนั่นเสียสองคะแนนไงแต่แต่แต่ละยกแต่ละยกมันเป็นคะแนนทุกคะแนน คือสมมากก็คนชนะก็ได้สิบคนแพ้ก็ได้เก้าอะไรเงี้ยผมก็เลยไล่ต่อยจน จนครบสิบสองยก พอครบสิบสองยกปุ๊บ กรรมการก็รวบรวมคะแนน พอรวบรวมคะแนนพอจะประกาศ โอ้โห รู้สึกว่า รู้สึกว่าผู้จัดการของก้องธรณีเนี่ย เห็นคะแนนแล้วว่าเขาทรายชนะก็จะไม่ยอมไง อ่าก็ ก็จะไม่ยอมคือไม่ยอมให้ให้เขาทรายชนะว่าต้องแก้คะแนนอะไรเงี้ยแต่ตอนนั้นช่วงนั้นแคล้วทินิกุลเนี่ยยังอยู่ใช่ไหมตอนนั้นแคล้วทินิกุลก็ไปเป็นประธานด้วย ไปเป็นประธานในการจัดการแข่งขันครั้งนั้นด้วยแล้วก็ ก็เลย ก็ให้ตัดสินไปตามที่กรรมการข้างล่างนี่เขาให้คะแนนไง คะแนนทั้งสามคนให้ชนะคะแนนเอกฉันท์ด้วยนะ มันก็เลย ก็ตามนั้นเฮียแม่ก็ไม่ยอมอยู่แล้วล่ะเฮียแม่ก็ต้องให้ประกาศไปตามนั้นอ่าคุณวิเชียรก็เป็นคนเป็นคนประกาศไงตอนนั้นวิเชียรการวนเป็น แล้วก็เป็นโฆษกพอดีก็เลยประกาศตามนั้นโอ้โหชุลมุนวุ่นวายหมด ทั้งนักข่าวทั้ง ทั้งอะไรคนที่เสียตังค์ก็ขึ้นไปเวทีเต็มไปหมดอ่ามันก็เลยวุ่นวายอย่างนี้แหละครับขอบคุณครับ